ใช่ครับทีมใจถึงใจนะครับแล้วก็เราก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองโพสต์แบบเรียองใดแบบสมทบทุนกับกับแฟนๆขับของเราดูว่าเราจะสามารถช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยประกาศโพสต์ไปแล้วปรากฏว่าตอนนั้นอะแต่ก่อนเราทาบุญเราก็ใช้บัญชีส่วนตัวนี่แหละฮะแล้วก็ไม่ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นแตบบ่ว่าครั้งนี้เหมือนแบบว่าทุกคนก็เห็นโพสต์นี้แล้วก็ร่วมกันบริจาคแล้วปรากฏว่าเงินมันรันเข้ามาเนี่ยเยอะมากมันผิดปกติ บัญชีเยโดนระงับเพราะว่าเขาเคียเป็นบัญชีมาก <c oughs> ็เลยเดือดร้อนว่าจะต้องไปแบบไปที่ธนาคารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องแบบยื่นเอกสารอะไรเยอะแล้วก็ร้อนใจครับว่าตอนนั้นว่าแบบเอ๊ะมันจะทันไหมธนาคารเขาจะช่วยเราแบบเรื่องบัญชีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโพสต์นั่นแหละพอที่จะโพสต์ว่าโอ๊ยแย่แล้วตอนนี้เรามีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้แบบธนาคารช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ไอ่ส่งไดเล็กเข้ามาเลยคือส่งดเล็กเข้ามาทั้งที่เราอะเราอะ เราเราไม่ได้สนิทกันแบบว่าเ้ยพี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเขาเขาแบบพี่ใหญ่น่ารักมากที่ว่าเขาส่งมาพี่เงินของพี่อะหนูเห็นแล้วสี่แสนกว่าใช่ไหมพี่มาเอาที่หนูก่อนมาเอาไปช่วยคนก่อนเลยแล้วหนูยหนูเติมให้เป็นห้าแสนเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกแบบหนูไม่ได้มีเงินเยอะนะแต่ว่าหนูพร้อมจะช่วยพี่เราแบบน้วตาตื้นแล้วก็บอกว่า พี่ใดแบบขอบคุณมากเลยอะไรเงี้ยคือคือด้วยความขอบคุณเพราะว่าบอกว่าตอนนี้เราติดต่อธนาคารแล้วคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าช่วยหรือไม่ช่วยแต่มันรู้สึกว่าแค่เขาแบบส่งเข้ามาว่าแบบเฮ้ยเขาแบบพร้อมจะช่วยเหลือแบบทุกคนอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเขาช่วยเราไงมันคือมันคือเขาช่วยพี่ทหารด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบแลกเบอร์กันแล้วก็คุยแล้วก็แบบไม่ไม่เป็นไรผมติดต่อธนาคารแล้วแต่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้พี่บอกรู้เลยนะอะไรเงี้ยเราก็แบบซึ้งใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุก คือเขาเป็นคนน่ารักแลวเขาเป็นคนนิสัยดีอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องนี้ของพี่ไดแดน,นาอะไรเงี้ยครับแล้วโพสต์ไปก็ปรากฏว่าทุกคนก็แบบโอ้เช่นชมอเงี้ยชคือราเคนเราขอเอน้อยมากใช่าไว้ใจเรา่าเลยคือผมเจอกับพี่ไดเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยอารมณ์ไปช่วยน้ำท่วมวันสั้นสุกแล้วเรือสวนกันอย่างเงี้ยคือเรือสวนกันสวัสดีครับสวัสดีก็อ้าไปก็เขา้าคือเราเจอกันประมาณอย่างนี้เลยแต่ว่าเขาสามารถที่จะแบบเฮ้ยพี่ลุย อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนผู้หญิงแมนๆนี่รู้สึกว่าพี่ลุยเลยถ้าพี่จะช่วยชาติไปเดี๋ยวหนูช่วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาน่ารักมากเขาเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ยคือสุดท้ายธนาคารอ่ะพอทางธนาคารเขารู้ว่าเออเราเราอ่ะเป็นเราท่าต้องทําใช้เงินในบัญชีเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับเขารีดจัดการให้เลยซึ่งธนาคารน่ารักมากครับเพราะว่าปกติแล้วตามตามหลักแล้วเขาก็ควรจะต้องอายัดบัญชีเราจริงๆแหละเพราะว่าเราดูจากเงินเข้าเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า องชั่วโมงเงินมันเข้ามาเกือบห้าแสนนะครับเขาก็เลยต้องอายัดคือคือ,คอมันก็สมควรน่าสงสัยนะฮะ,ได,ะไ,ได้ครับแล้วก็พี่ด่ายเขาบอกเฮ้ยเรามีเบอร์กันแล้วนะมีอะไรบอกเลยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ก็จะอยู่ในแวดวงนี้ฮนะแก๊งที่แบบโอเคเดี๋ยวไปช่วยเรื่องนี้กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแก๊งเดียวกันหมดอะไรเงี้ยครับโอ้โหทุกคนน่ารักมากนะหน,หนึ่งในนั้นมีคนก็คือนุ้ยสุจิรา คือพอรู้เรื่องก็โทรเข้ามาแบบพ่อจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยรู้จักบริษัทนี้นี้ติดต่อมาให้ได้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่น้องดาราอีกหลายคนที่แบบเขาก็ไม่ได้ประสมจะออกนามแต่เขาก็ร่วมบุญมามาทาบุญครั้งนี้มันทําให้รู้เลยว่าในยามที่ประเทศเรามีปัญหาในยามที่ประเทศเราแบบกําลังประสบกับภัยบางอย่างอะไรเงี้ยเอกลักษณ์ของคนไทยคือเราจะร่วมร่วมมือร่วมใจกันแล้วเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ในช่วงเวลาที่ท,ที่ที่มีภัยอย่างนี้ มันม <muitas S 2> ันสมกับเพลงชาติเราอะไทยนี่รักสงบแต่ทั้งลบไม่ขาดจริงๆไปท่ไปไหนานะลจากนี้เรามีอะไรร่วมกันเก็คือหลังจากนี้มีอะไรก็คงจะแบบพี่ด่าไปนี่กันไหมอะไรเงี้ยไปไปช่วยเรื่องนี้กันไหมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องหมวดเดียวกันนะก็คือหมวดที่แบบเวลามีประเทศต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็ก็ร่วมมือร่วมใจกันจริงมันทําให้จากไม่สนิทก็รู้สึกตกหลุมรักได้เลยเหมือนโลกมันดึงคนนน้จริงครับมัน มันเป็นช่วงเวลาที่พอถึงเวลาปั๊บมันจะแบบมันจะหวานคนที่แบบคนแบบเดียวกันมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่เล็กพี่ใหญ่เองเนี้ยก็จะบวนมาวนมาเจอกันได้มาทํางานร่วมกันได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกก็รู้สึกยินดีนะครับที่จะเป็นหน้าที่ได้ทาหน้าที่ตรงนั้นแต่มันมันก็เป็นหน้าที่ของทุกคนแหละครับผมเชื่อว่ามันก็ ทุกคนก็ทําหน้าที่ในการช่วยเหลือประเทศชาติอยู่แล้วพี่งแต่ว่าเราเองอาจจะแบบโอเคเป็นคนที่ทุกคนรู้จักเราอาจจะสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของการช่วยเหลืออะไรเหล่านี้ได้เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเรื่องนี้แล้วก็มันก็ไม่ใช่ต้องบอกตรงนี้มันไม่ใช่กำลังซัพของผมเลยมันเป็นกําลังซั์ของทุกคนร่วมกันเราก็เราก็ร่วมด้วยเหมือนกับทุกคนนั่นแหละแต่พียงแต่วว่าเราแค่เป็นเป็นเหมือนอ่าเป็นคนกลางในการช่วยเหลือครั้งนี้เท่านั้นเองครับ ใช่กลัวอย่างนั้นเหมือนกันก็เลยคือเราเป็นเป็นเป็น,ปนโครงการเนี้ยที่เราทําทุกครั้งที่ผมทำโครงการนะครับผมจะดีแคล์หมดเลยผมจะเอาบัญชีให้ดูว่าเนี่ยบัญชีเนะี่ยผมเอาเงินออกศูนย์บาทนะเงินเข้ามาเท่านี้ผมใช้ตอนนี้ผมก็จะลิสต์เหมือนแบบเหมือนทุกคนอนะ่ะเป็นเจ้านายผมอะ่ะแล้วก็คือจะมีลิสต์ว่าเราซื้ออะไรไปจานวนเท่านี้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 เ่เรามอบไปให้กับพี่พิธาหารที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรเงี้ยอย่างโครงการที่เสร็จเนะี่ยผมก็เพิ่งอัปเดตให้ให้ เราช่วยไปสนับสนุนพิาหารได้11ฐานด้วยกันใช่เพราะว่าวิธีการวิ่งของเราก็คือจะมีพี่ใหญ่พี่เล็กซึ่งเขาเป็นแบบกู้ภัยอยู่แล้วแล้วก็จะมีน้องๆตามจุดไปถามว่าพี่ตรงไหนขาดแคลนอะไรแล้วเราก็จะวิ่งเข้าไปช่วยตามจุดก็คือของไปส่งถึงมือพิอาหารมีการถ่ายรูปยืนยันบางทีแบบในฐานที่แบบถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะอันตรายแต่พี่เขาอะ่ะจะมีการมารับกลางทางแล้วก็ถ่ายเพื่อให้เห็นว่าเราเราได้มอบของให้กับพิาหารจริงๆเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนสบายใจจริง แล้วก็เอาบัญชีให้ดูว่าตอนนี้เราศูนย์บาทน,นะครับเอาเงินไปทำอย่างนี้อะไรเงี้ยอยาหาแนวหน้าแล้วก็ถอประชาชนทที่ร่วมแบบช่วยกันทุกคนเลยอเคสํำหรับพี่วิทหาราคือผมพูดอยู่ทุกครั้งนะครับก็คือเป็นกำลังใจกับพี่บีทุกคนมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่ผมเชื่อว่าทุกคนรักชีวิตเนาะชีวิตคือสิ่งที่มีคุณค่าของทุกคนการที่ใครสักคนหนึ่งเขากล้าแลกชีวิตของเขาเพื่ออะไรบางอย่างสิ่งนั้นมันต้องเหนือกว่าชีวิตมันก็คือประเทศชาติ เป็นกำลังใจให้กับพี่พีทหารทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงว่าแนวหลังจะทอดทิ้งพี่พเราทุกคนรู้ถึงความเสียสละครั้งนี้แล้วเราก็จะสับงพื้นี่เต็นกาลังแล้วก็เป็นกําลังใจให้กับทุกคนคนไทยทุกคนนะครับวันนี้ประเทศเรามีปัญหาสิ่งสาคัญที่สุดเราต้องก,การความรักความสามัคคีกันประเทศเราจะผ่านวิกฤตไปได้ด้วยการจับมือไปด้วยกันขอบคุณมากค่ัขอบคุณนะคะ